โอ้ ใส่สโลครับใส่สโลครับ เชโดโคลันสวัสดีครับวันนี้ผมอ้วนดับสล็อตนะครับ รถอีตุ๊กขึ้นเขาครับ รถอีตุ๊กขึ้นไม่ไหวต้องดันช่วยกันครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ รถมันขึ้นไม่ไหวครับเลยต้องดันช่วยกันครับ โอ้คันแรกมาแล้วครับ เชโดโคตรสุดนะครับ คันแรกใส่เต็มกล่องครับเกือบเต็มกล่องครับคันที่สองใส่ ครึ่งรถครับ ต้องดันช่วยกันครับ ถ้าไม่ดันขึ้นไม่ไหว ต้องดันช่วยครับ เชโด เฮ้ยตุกซิ่งโซนชัยภูมิครับ ห่างแล้วครับห่างแล้วครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นกลางเนินครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเนินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถวชัยภูมิมันก็มีแต่เขาครับ แถวเทพสถิตแถวนายังกักครับมันมีแต่เขาครับ โหโคตรช้าครับสโลว์ จอเข้ามาแล้วครับจอเข้ามาแล้วครับ ดันดันดาครับดันดาครับ ดันครับดันครับ ชิดโล ทางชันๆครับ ไปแล้วครับ เอาครับเอาเป็นว่าพ้นนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่ก็ฝากติดตามกดติดตามกด subscribe นะครับพี่น้อง อ้วนดับสล็อตครับผมหัวก็เห็นช่องไม้ครับ อันนี้คือรถอีตุ๊กแถวโซนชัยภูมินะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ